อ่า สวัสดีครับ พบกับผมในรายการคุณเป๊กแคสปลักอินเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการใช้ปลั๊กอินที่มีชื่อว่า เอ แซด Rank กับ serversing แล้วก็ปลั๊กอินครอบจักรวาล ชื่ออังกฤษแม่งอ่านว่าอะไรไม่รู้ลืม เออ มาเริ่มกันเลย ก็คือว่าปลั๊กอินนี้สามารถใช้ได้แบบว่า เออ จะ ก็คือคนอื่นจะไม่ เอ้ย คนอื่นสามารถซื้อยศได้ที่ป้าย และหมดตามเวลาที่เรากำหนด ผมก็จะตั้งนี้เป็น วี ไอ พี สามวัน ในป้ายเราสามารถเขียนอะไรก็ได้ให้เขารู้ วี ไอ พี หนึ่ง วัน อ่า แล้วผมก็จะบอกว่า อ่า ถ้าเป็นวัน วันเท่ากับตัว D S เท่ากับ เอ้ย วิ เท่ากับ S อ่า M เท่ากับ เอ้ย นาทีเท่ากับ M เดือนเท่ากับ M O อ่า ผมก็จะตั้งนี้ ผมก็จะเอาเป็นแบบวินะ ป้ายนี้ไม่เกี่ยวหรอก อ่า ป้ายนี้ไม่เกี่ยว แต่ผมจะดูให้ดูว่าตรงไหนมันเป็นเวลาเท่าไหร่ อันนี้สามวันแล้วผมจะตั้งนี้เป็น วี ไอ พี หนึ่ง วิ อ่า แล้วผมก็จะคำสั่งแรกก็คือเป็นคำสั่งของ serversing นะครับผม ให้เราพิมพ์ไปว่า svs add server แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็พิมพ์ set rank แล้วก็ player แล้วก็ให้เราพิมพ์ชื่อโยจะ เออ ชื่อ เอาเฮ้ย เออ นี่ เออ เมื่อกี้ อ่า แล้วให้เราพิมพ์ว่า ตรงนี้เราจะใช้เป็นอะไร เอ้ย เป็น ตรงนี้ให้เราพิมพ์ว่า player อ่า เป็นแบบนี้ สิบ ตรงนี้ก็เป็นยศ วี ไอ พี และให้เราใช้ว่าจะเป็นกี่วิ กี่วัน กี่นาที กี่เดือน แต่ตอนนี้ผมจะใช้เป็นวิเพื่อเป็นการทดสอบแบบไวๆ โป๊ะ ผมก็พิมพ์ที่เป็นในป้าย นี่มันจะขึ้นว่า you were move ทีนี้ผมก็พิมพ์จุดเป็น วี ไอ พี แพ็กกี้แล้ว รอ รอมันจะหมดไหม อ่ะ นี่มันก็หมดแล้ว เป็น member แล้วเนี่ย เห็นไหม อ่า เพราะว่าตอนแรกผมเป็นแอดมินอยู่ ผมจะ add ตัวเองเป็น member แพ็กกี้ member อ่ะ ปึ๊บ อันนี้ก็เป็น แต่ตอนนี้ก็คือว่ายังไม่เสียเงินนะครับ อ่า ยังไม่เสียเงิน ตอนนี้ผมก็กลับเป็น member เหมือนเดิม เห็นไหม อ่า ถ้าจะเราจะทำให้มันเสียเงิน อ่า เราก็พิมพ์งี้ s s v s set price อ่า และตามด้วยราคาว่ากี่บาท ผมจะใช้สักหนึ่งบาท เอ้ย สักห้าสิบบาท โป๊ะ นี่ แต่ตอนนี้ผมก็มีเงิน นี่ สองพันหกสิบเจ็ดจุดห้าสิบแคช ผมกดปุ๊บ ผมก็เสียเงินไปแล้ว ห้าสิบดอลลาร์ นี่ เห็นไหม อ่า ก็จะได้แค่เออหนึ่งวินะแต่ผมจะลองเซตให้มันเป็นสักหนึ่งวันมั่ง vs add server แล้วก็พิมพ์ slash set r ใช่ป่าวะ set r rank แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ให้เป็น player แล้วก็ยศ วี ไอ พี สักหนึ่ง day
User entered your channel.
อ่า แล้วผมก็จะเวลาเราซื้อสามารถพิมพ์ในให้ข้อความขึ้นในเซิร์ฟด้วยว่า คนนี้ได้ซื้อยศไปอะไร อะไรประมาณนี้เราก็พิมพ์ player say player แล้วเราสามารถใส่โค้ดได้ ใส่คำว่า คุณ ได้ซื้อ ยศ
ฮัลโหลพี่เป๊ก
วี ไอ พี แล้วครับ แป๊บนะสอนไอ้นี่อยู่แป๊บนึง
ครับครับ
โป๊ะนี่พอผมซื้อขึ้นมันก็จะขึ้นในเซิร์ฟว่าเป็กกี้คุณได้ซื้อยศ วี ไอ พี แล้ว สามารถปรับแต่งได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใส่คำสั่งต่างๆ ไว้ใต้ล่างเลย ครับผม ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ